โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เคารพรักนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผมกลับมาอยู่ในเกม Genshin อีกเช่นเคยครับผมโอ้โหดูก่อนว่าผมมาอยู่กับใครนะครับผมนี่เลยนะครับผม เทพแห่งหินนะครับผมจงลี่นะครับผมโอ้โหไม่ใช่ ไอ ดี กูนะครับผม ต้องบอกว่ายืมน้องเว็บมานะครับผมเพราะว่าน้องเว็บเพิ่งเปิดได้เมื่อวานสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็เลยแบบ ขอยืมหน่อยนะครับผมจะเอามารีวิวนิดนึงนะครับผมสำหรับเทพจงหลีนะครับผมโอ้คือแบบมันเป็นตัวแบบ ทั้งรุกทั้งรับนะครับผมแล้วก็เอ่อจะเล่นสายไหนก็สะดวกสบายนะครับผมโอ้โหคือโกงจัดๆเลยนะครับผม
Please declare your commercial goods.
โอเคนะครับผมซึ่ง วันนี้นะครับผมเราจะมาอ่าไม่รีวิวลึกนะครับผมไม่รีวิวลึกเนาะก็จะแบบมาบ้านๆแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ อ่าชอบเตะหอกนะครับผมอืม ถ้าแม่งบาดใจมากเลยนะครับผม จริงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่อ่าของ ที่จำเป็นที่ต้องใส่นะครับผมก็ อ่าสำหรับพี่นะครับผมแนะนำนะครับก็จะเป็นหอกตัวนี้เลยนะครับผม Skyward นะครับผมจริงๆ Skyward เนี่ยเป็นหอกที่ อ่าข้างล่างมันจะเป็นออฟ พวกแบบว่าฟื้นฟูพลังงานนะครับผมหรือว่า ulti นะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันสอดคล้องกับ passive ของเออไม่ใช่ passive ดิเป็นสอดคล้องกับ skill ของจงลี่ด้วยนะครับผมเพราะว่าจงลี่เนี่ยใช้อ่าพลังงานแค่สี่สิบหน่วยเองนะคือแบบมันเร็วมากๆนะครับผมคือ cooldown แบบเร็วจัดๆเลยนะครับผม ส่วนใครที่จะเอาไปเล่นสายพวก ดี พี เอส อะไรอย่างนี้นะครับผมก็พี่ก็แนะนำหอกอีกอันนึงนะครับผมเป็นห้าดาวเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะเป็นทางด้านข้างล่างเนี่ยจะเป็นโจมตีนะครับผมโจมตีหรือว่าอัตราคลิก็ได้นะครับผมแล้วแต่คนชอบเล่นเนาะ แต่สำหรับพี่แล้วนะครับผมจงลี่เนี่ยมันเป็นสาย support มาโดยตรงนะครับผมซึ่งสาย support เนี่ย ถามว่า อ่า ต้องเน้นอะไรไหมต้องเน้นเลือดเยอะครับเพราะว่าเลือดเนี่ยมันจะเอาไปเพิ่มเป็นพลังงานเกราะนะครับผมซึ่งพลังงานเกราะนั้นคือ skill E นั่นเองนะครับผม ส่วนเรื่อง artifact เนี่ยอ่าถ้า ถ้านะถ้าไม่ติดอะไรนะครับผมก็ถ้าเป็น support เนี่ย พี่แนะนำนี่เลยนะครับผม No Blade นะครับผมอ่าก็จะเป็นเพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตายนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ใส่ อ่าเพิ่มความเสียหายธาตุหินก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นอีกเซนหนึ่งก็ได้ก็จะเป็นอ่า Gladiator ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ที่เราจะเล่นนะครับผมเราจะเล่นเป็นธาตุหินก็ได้ครับหรือว่าเราจะเล่นเป็นสายกายภาพโจมตีธรรมดาก็ได้แล้วแต่นะครับผมคือตัวนี้มันครบเครื่องมากๆนะครับผมไม่ต้องแบบคิดเยอะเลยแบบเอ้ยกูจะเปิดดีไหมนะครับเปิดไปเถอะนะครับผมถ้ามีเงินนะครับผมถ้ามีเงินก็เปิดไปนะครับผมคือมันมันเป็นตัวที่แบบว่า โกงอ่ะโกงมากๆนะครับผมตีก็แรงนะครับตีแรงไม่พอถือกิฟหายด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูพรสวรรค์กันดีกว่านะครับผมซึ่งพรสวรรค์เนี่ยอ่า จะบอกว่า มันยังไงล่ะมัน พี่ว่ามันธรรมดานะ skill E เนี่ยคือมันธรรมดามากๆนะครับผมเพราะว่า skill E เนี่ยถ้ากดครั้งเดียวเนี่ยมันจะเป็นเสานะครับผมแล้วก็ทำ damage รอบๆนะครับผมซึ่งมันจะมีผลกับ ธาตุหินด้วยกันด้วยนะก็คือแบบถามว่ามันมันแรงไหมมันก็ไม่แรงนะแต่ว่าถ้ากด E ค้างเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนสถานะเป็นเกาะนะ คือเกาะเนี่ยมันรู้สึกจะจะกี่เปอร์เซ็นต์ของเลือดนี่แหละอันนี้ก็คือ อ่าของเว็บเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือมันยังไม่เยอะนะครับผมก็คือเลือดน้องเว็บเนี่ยเขายังน้อยอยู่นะครับผมคือยังน้อยอยู่ถ้าอยากให้เยอะเนี่ยเราต้องหา artifact นะครับผมหรือว่าของบวกเลือดเนี่ยค่อนข้างสูงนะ แล้วก็ส่วน ulti นะครับผมคือ จะพูดว่าไงเดีย ulti คือเป็น skill ที่ <coughs> cooldown ไวมาก อ่าแค่สิบสองวิเองนะคือไวจัดๆนะครับผมแถมพลังงานธาตุเนี่ยน้อยมากนะครับผมตีไม่กี่ทีก็แบบเต็มแล้วชิบหายใช้รัวๆไปเลยนะครับผมส่วน อ่าความแรงของ ulti เนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงนะครับผมครั้งเดียวครับลงมาตู้มครั้งเดียวแล้วก็โดนแช่แข็งเป็นหินเนี่ย ค่อนข้างนานนะกินเวลานานมากของเว็บนี่กินเวลาไป สามจุดสี่ วินะครับผม สามจุดสี่ วินานนะเว้ยไม่ใช่ว่าไม่นานนะแล้ว damage เนี่ยมันดูดิ นี่แค่เวลสี่นะห้าร้อยสี่สิบสองนะครับผม รู้สึกว่าเวลเก้านี่จะเก้าร้อยเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอ่ากลุ่มดาวช่างแม่งนะครับผมไม่ต้องไม่ต้องไปอ่านหรอกนะครับผมสำหรับคนที่มีเงินเท่านั้นนะครับผมถึงจะอ่านมันนะอ่าจะบอกว่าควรเปิด หมู่ดาวเนี่ยเวลเท่าไหร่ จะบอกว่าถ้าเปิดเวลหนึ่งเนี่ยเฉยๆเนี่ยอย่าเปิดเลยดีกว่านะครับผม <laughs> เชื่อผมอ่าใครที่หาจงลี่แล้วเปิดแค่ดาวเดียวเนี่ยอย่าเปิดเลยนะครับผมเสียดายเงินนะครับผมไม่ต้องเปิดดีกว่านะครับผมถ้าจะเปิดเนี่ยให้เปิดเป็นเวลสองนะครับแล้วก็สี่ แล้วก็หกครับผมก็คือแม่งจะโกงมากดูดิเวลหก คือเอาง่ายๆนะเวลหกเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเปิดอ่า Jade Shield ใช่ไหมก็คือเกาะ skill E กดค้างนะครับผม ก็เราจะได้รับความเสียหายเนี่ยสมมุติว่ามอนตีเราเนี่ยเราได้รับความเสียหายนะครับผมมันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมคือมอนตีเท่าไหร่เนี่ยเลือดมอนที่ตีเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยมันจะเด้งกลับมาหาเราเท่ากับว่ามอนตีเราแต่ เราไม่ได้รับความไอความเสียหายนะแต่เรารับเป็นเลือดแทนนะครับผมไม่เกิน แปดเปอร์เซ็นต์ นะคือแบบแม่งเยอะมากนะ คือ บางทีแบบมอนเป็นสิบตัวอย่างเงี้ยชิบหายมาตีเราอย่างเงี้ยแม่งโกงมากเลยนะเว้ยคือไม่ต้องไม่ต้องกดยาเอาง่ายๆคือแบบ เฮ้ยอยู่ดีๆก็เลือดเด้งอ่ะทั้งๆที่มอนก็ตีเราอ่ะแต่แบบเราไม่ได้โดนตีอ่ะแต่เลือดเราเด้งอ่ะคือแบบแม่งโกงสัตว์เลยนะครับผมโกงเหี้ยๆนะครับ แล้วก็โอ้โหเดี๋ยวเราจะไปตีมอนสักนิดหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวไปหามอนก่อน ไม่รู้ว่าแผนที่ของเว็บจะมีเปล่าเดี๋ยวน่าจะมีอยู่นะ ไปตีแบบ โชว์ท่าเท่ๆของจงลี่หน่อยโอเคครับผมเดี๋ยวเรามา โชว์ศักยภาพนิดนึงนะครับผมนี่ สมมุติว่าเราเดินมาครับผมเรากด
Are you here to play with me?
E ไปทีหนึ่งครับผม นี่ แล้วมันก็จะโจมตีเป็นไง
Let me amuse myself a little.
โคตรโกงนะ นี่เห็นไหม ปีนได้ด้วย อ่ะเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออ ขอปีนก่อนเออ นี่ เป็นไง เดี๋ยวเรากด E ค้างนะครับผม ป้าบเข้าไปครับผมเป็นเกาะครับผมดูดิ นี่ท่าเตะหอก อุ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายสักครู่สักครู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะกด กดโจมตีแช่นะ
Oh, now you've got me worked up.
ดูดิ โคตร ไว โอ้ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว เฮ้ยคือ skill E มันไวมากนะครับผม เนี่ยด่าด้วยคุย skill ที่อะไรด่าด้วย เออแหมอย่างปั่นเลยนะผมโอเค คือไม่ใช่ว่ามันจะมีผลแค่จงหลีนะเออก็คือมันจะมีมีผลกับน้องหนิงด้วย คือน้องหนิงเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรากดโล่ใช่ไหมเอ้ยเรากดกลางนี่ ป้าบ
Don't waste my time.
กดนะเราก็กด E ครับผมนี่
Let me amuse myself.
นี่เด้งสองเลยเห็นไหมเป็นไง โกงไหม ไม่โกงได้ไงฮัลโหล นี่กลางก่อได้ด้วย เสร็จแล้วเราก็กดนี่ครับผมมาเลยอันตีไปเลย รอรอแข็ง ตีเล่นๆไป เด็กมันร้อง เอ้ย โกงโกงอะไรขนาดนี้ เป็นไง สุดยอดเลยนะครับผม นี่คุยด้วยด่าด้วยเป็นไง โอ้ โคตรจี้เลยแล้วก็ไปใกล้ครับผมกดกลางโล่นี่ แล้วก็ใช้น้องหนิงครับผม กลางโล่ช่วยครับผม มันไม่โกงจะได้ไงเรา โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับตัวจงลี่นะครับผมเทพแห่งหินนะครับผมหรือว่าเทพแห่งเกลือนั่นเองนะครับ คือเอาง่ายๆนะครับผมถ้าใครนะ ครับผมที่
Boats are made for transferring commodities back and forth,
จะมี เงินที่จะเติมนะครับผม พี่ก็แนะนำนะ
and those that come across Liyue tend to stay a while.
ครับแนะนำ ให้ ซื้อเก็บไว้ก็ดีเหมือนกันนะ
So it is where many things come to settle.
เออหรือว่าเปิดหาฟรีได้เนี่ยถามว่าควรน่าปั้นไหมควรนะครับผมก็น่าปั้นมากๆนะครับสำหรับคนทีมไหนเนี่ย
Osmanthus wine tastes the same as I remember.
ที่ขาด จี โออยู่เนาะก็คือธาตุหินนะครับผม
But where are those who share the memory?
ส่วนจงลี่เนี่ย อ่าเป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่ครบทุกรูปแบบนะครับผมตัวที่เอามารีวิววันนี้เป็น ไอ ดี ของน้องเวฟนะครับซึ่ง ไอ ดี ของน้องเวฟเนี่ยไม่ได้เติมนะครับผมสายฟรีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ของเพิ่งมาปั้นเองนะครับผม Artifact ก็ยังไม่แน่นนะครับยังไม่มีเลยนะครับผม มันก็จะเห็นว่า เบาๆหน่อยจริงๆมันไม่ได้เบาเลยนะครับ
Where do you want to go next?
ผม
If you'd like to see Liyue's tourist spots,
คือมันแรง มากๆเลยนะคือ ulti ทีมัน เป็นแสนเหมือนกันนะไม่ใช่แบบขี้ๆนะครับผม
I have a few references.
แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ย คนที่เล่น หลายๆสายไม่ว่าจะเป็นสาย support นะครับผมหรือว่า ดี พี เอส นะครับผม คือตัวนี้เนี่ยที่สรุปให้สั้นๆเลยว่ามันครบเครื่องมากๆนะครับผมคือได้ทั้งบู๊
Osmanthus wine tastes the same as I remember.
แล้วก็ได้ทั้งรับนะครับผมคือแม่งโกงนะครับผม
But where are those who share the memory?
ก็ฝากไว้ แค่นี้แล้วกันนะ ครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยววันหน้าจะมารีวิวตัวไหนเดี๋ยว คอยดูแล้วกันเนาะ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้ะ